กิจกรรมนี้นะครับก็คือจัดขึ้นเพื่อเป็นการบริการวิชาการนะครับให้กับนักเรียนมัธยมศึกษาและก็ผู้สนใจนะครับที่จะเข้ามาศึกษากายวิภาคศาสตร์นะครับโดยเฉพาะจุดประสงค์ก็คือเพื่อศึกษาเกี่ยวกับพื้นฐานทางกายวิภาคศาสตร์นะครับที่น้องๆอาจจะได้ใช้ประโยชน์ในการเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัยหรือว่าในผู้สนใจเนี่ยเอาไปใช้ในการประกอบอาชีพของตนเองนะครับเช่นการแพทย์ทางเลือกหรือว่าเป็นเทรนเนอร์ต่างๆก็จะสนใจเข้ามาสมัครเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้เหมือนกันครับ keyword ประมาณแบบเป็นหมื่นๆคำเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นหรอกเราต้องรู้ทั้งหมดนะครับแต่เราควรจะรู้ concept ว่าร่างกายเราเนี่ยมันประกอบขึ้นมาได้ยังไงบ้างนะครับก็เลยกลายเป็นวิชา anatomy นะครับเราก็จะต้องมีการเรียน anatomy เป็นรายวิชาพื้นฐานด้วยนะครับเพราะว่าการที่เราจะไปต่อยอดในวิชาอื่นๆต่อไปเราจะต้องรู้ระบบพื้นฐาน กิจกรรมหลักๆในงานนี้นะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมการเวียนฐานนะครับโดยเราจะแบ่งตามความชำนาญของวิทยากรนะครับซึ่งก็คืออาจารย์ประจำในหมวดวิชากายวิภาคศาสตร์ของมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับผมซึ่งก็จะประกอบไปด้วยฐานกิจกรรมซึ่งให้ผู้เข้าร่วมเนี่ยแบ่งกลุ่มแล้วก็ศึกษาในแต่ละกิจกรรมเนี่ยเป็นเวลาประมาณ50นาทีนะครับโดยจะเป็นความรู้พื้นฐานเพื่อเอาไปต่อยอดในอนาคตนะครับแล้วก็จะมีการเปิดโอกาสให้กับผู้สนใจเนี่ยได้ซักถามสิ่งที่ตัวเองสนใจเฉพาะเรื่องไปในแต่ละ station ครับผม
ก็มาเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้ยังไง ก็ไปเจอกิจกรรมนี้ผ่านกิจกรรม Open House ม.รังสิตคณะวิทย์สุขภาพครับ สิ่งที่ผมได้รับจากกิจกรรมวันนี้นะครับ เป็นเรื่องกายวิภาคศาสตร์ของมนุษย์เบื้องต้นนะครับผมได้เจอเพื่อนๆใหม่ แล้วก็ได้พบปะกับอาจารย์ที่เป็นกันเองมากครับ ผมจะนำความรู้ที่ได้จากวันนี้นะครับ ไปต่อยอดโดยการนำไปอ่านหนังสือ แล้วก็ สอบให้ติดคณะที่ตัวเองใฝ่ฝันครับ
ค่ะก็ได้เห็นกิจกรรมนี้นะคะ จากการมา Open House ที่มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ การมาค่ายครั้งนี้นะคะ สิ่งที่ได้รับนะคะก็คือได้ศึกษาเกี่ยวกับระบบต่างๆ ในร่างกายนะคะ ผ่านร่างอาจารย์ใหญ่ค่ะ เพื่อนำไปใช้ศึกษาต่อยอดในอนาคตข้างหน้าค่ะสำหรับความรู้ในวันนี้นะคะ หนูก็มีความคิดว่าจะเอาไปอ่านหนังสือต่อนะคะ เพื่อนำไปใช้ในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่ใฝ่ฝันหรือว่าคณะที่ตัวเองสนใจนั่นเองค่ะ
ก็สำหรับครั้งนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมกายวิจักษ์รังสิตครั้งที่1นะครับผมก็คาดว่าถ้ามีกระแสตอบรับหรือว่ามีผู้สนใจเพิ่มเติมเนี่ยเราก็จะมีการเปิดในรอบต่อๆไปนะครับก็อยากฝากให้ติดตามข่าวสารจากทาง แฟนเพจของมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับหรือว่าเว็บไซต์ของคณะวิทยาศาสตร์ก็ได้นะครับโดยเรามีการวางแผนว่าใน รอบต่อๆไปเนี่ยเราอาจจะมีการเปิดโดยเน้นเฉพาะแต่ละระบบลงไปเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมครั้งแรกนะครับก็เลยยังไม่ได้มีการแบ่งตามระบบที่เฉพาะลงไปเท่าไหร่แต่ว่าในครั้งต่อไปเนี่ยหากมี feedback ที่ดีนะครับเราก็จะมีการเลือกเฉพาะบาง system นะครับที่ผู้สนใจเยอะเนี่ยมาเปิดเป็นกิจกรรมครั้งที่2ที่3ที่4ต่อๆไปครับผม